ครับสำหรับคนที่ใช้งาน MacBook นะครับ เป็นรุ่น Touch Bar นะครับที่มีตัว touch screen ที่บาร์ด้านบนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าไม่มีปุ่มฟังก์ชัน F1 ถึง F12 นะครับ ซึ่งจริงแล้วก็มีนะครับ แต่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการกด touch screen บนตัว Touch Bar นะครับ โดยเพื่อนๆสามารถที่จะกดค้างที่ตัว สัญลักษณ์ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ที่มีฟังก์ชัน Fn ด้านบนนะครับ หรือว่าสัญลักษณ์ลูกๆตัวนี้นะครับ ให้เรากดค้างนะครับ เพื่อนๆสังเกตที่ตัว Touch Bar นะครับ นี่ครับก็จะเจอ F1 ถึง F2 ตามปกติ แล้วก็เราสามารถที่จะ กดใช้งานได้นะครับนี่ครับ นะครับหากมีฟังก์ชันที่ต้องการ ใช้การกดตัว F นะครับ ก็สามารถที่จะ เลือก ใช้กดตัว ลูกๆค้างไว้หรือว่าที่มี FN ด้านบนนะครับ กดค้างนะครับ ปุ่มฟังก์ชันก็จะขึ้นมาให้เราใช้งานนะครับ หรือบางคนกดแล้วนะครับ แต่ว่า อาจจะเจอว่า ไม่มีในส่วนของปุ่มฟังก์ชันนะครับ ให้เพื่อนเข้าไปที่ ในส่วนของการตั้งค่านะครับ จากนั้นไปที่ส่วนของ Desktop แล้วก็ Dock เพื่อนๆสามารถที่จะ เลือกเช็คได้นะครับ ในส่วนของตัว Touch Bar นะครับ เดี๋ยวให้ดูทีนะครับ สำหรับบางคนอาจจะ ไม่เจอนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าตัว Touch Bar นะครับ หากไม่เจอหน้านี้นะครับ ให้เพื่อน ใช้การค้นหาก็ได้นะครับ ปุ่มฟังก์ชันนะครับ ให้เพื่อนพิมพ์ว่า F1 ที่ตัวค้นหาหน้า Setting ก็ได้นะครับนี่ครับ ปุ่มฟังก์ชัน หรือว่าเข้าเมนูแป้นพิมพ์นะครับ ก็จะเจอนะครับ นะครับ ปุ่มฟังก์ชันนะครับ ใช้ปุ่ม F1 F2 เป็นปุ่มฟังก์ชันมาตรฐานนะครับ เลือกได้เลือกตั้งค่าได้แต่ว่า ตัวนี้ ให้เรากลับไปที่ แป้นพิมพ์ แล้วก็เลือกในส่วนของ การตั้งค่า Touch Bar นะครับ จากนั้นให้เพื่อนดูในส่วนของ กดปุ่มฟังก์ชันค้างไว้เพื่อนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆต้องเลือกเป็นแสดงปุ่ม F1 F2 เป็นต้นนะครับ หากเราเลือกในส่วนของ แสดงแต่ควบคุมแอปนะครับ ก็จะขึ้นแสดงแต่ควบคุมแอปเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นะครับ ก็จะขึ้นแถบควบคุมแอปเท่านั้นนะครับ เราต้องเลือกในส่วนของ F1 F2 เป็นต้นไปนะครับ ตัวนี้ครับต้องเลือกตัวนี้กดเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะขึ้น F1 ถึง F2 นะครับ ลองดูนะครับ สำหรับใครที่หาปุ่ม F1 ถึง F2 ไม่เจอนะครับ